ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่น วันนี้มาติดตาม EP 2นะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางเจ้าแม่ฮาเรนครับผมเนาะที่เพิ่นให้โชค หลายงวดติดพี่น้องเนาะแต่ที่สำคัญ งวดที่ผ่านมา 85 เม็ดเดียวครับเนาะงวดนี้เขียนให้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ3ตัว แล้วก็ 2 ตัวครับผมเนาะแต่ว่าเขียนแบบใดเพิ่นมาแบบใดความเป็นไปเป็นมา ไปติดตามรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจกับทางช่องครับผมไปรับชมบรรยากาศนำกันครับ
ตัวเดียวบ่ต้องกลับ ของเจ้าแม่ครับที่ครับ
เจ้าแม่
ส่วนปู่หลุบได้703
โอ้
หันไป
703เด้อพี่น้องเด้อกับ50ไม่ต้องกลับทั้งบนทั้งล่าง ปาดโทษ เพิ่นให้ทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ3ตัว703เด้อพี่น้องเด้อ2ตัว50
แม่
แม่ไม่ต้องกลับ
เนาะพี่น้อง
ครับจาก มือ
เนาะเจ้าแม่
เขียนเองครับ
มันใจ จำได้น้อยเนาะ
ถ้าได้3ตัว
ครับ
ทั้ง2ตัว เจ้าแม่ตานี จะให้เอาปลามาปล่อยคนละ51ตัว
เอาปลามาปล่อยผู้ละ51ตัว
เป็นปลาดุกนะจ๊ะ
ปลาดุก
คันได้เงิน
โอ้
ถ้าได้3ตัวของปู่ ตัวนี้ ให้ปล่อยปลาคนละ51ปล่อยทุกคน
ให้ปล่อยปลาคนละ51ตัว
ปู่อยู่ที่นี่ถ้าจะให้19 งวดนะจ๊ะ
19 งวด สาธุสาธุ
ฟังเอา
ปูเสีย19 งวดพี่น้องเอ้ย
ว่าสกิปปูไว้แล้วยัน19 งวด
ถ้าได้ บารมีทั้งบนทั้งล่าง ต้องทำตามเจ้าแม่ตานี
ครับผม
ปลาคนละ51ตัว
โอ้
จะได้ตั้ง19 งวด
โอ้ถ้าได้โชคงวดนี้ก็คือให้ ทุกคนที่ได้โชคให้มาน้ำมัน แม่ตานี่นี้ ให้ปล่อยปลาดุกคนละ51ตัว ทุกคนด้วย
ทุกคนจ้ะ
ใครที่ได้โชคได้มาได้เพียงเด้อผู้ใดที่รับชมอยู่ทางช่องเนาะ
ถ้าใครได้ลอตเตอรี่ก็เหมือนที่ปู่พูดนั่นแหละ เหล้าเบียร์
ห้าลัง
ได้ลอตเตอรี่
อ๋อ
ได้ลอตเตอรี่
พวกใครจะับลอตเตอรี่
อ่า
ที่ร่างเขาจับ
ครับ
ถ้าเกิดรางวัลที่หนึ่งก็ขอให้ได้นะจ๊ะ
อืม
ให้ดัง ดังทั่วโลกเลยเริ่ม
เดี๋ยวแม่ตานีจะขอ
อืม
หัวหมูสักเก้า
โอ้
รางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ ได้ยินหรือเปล่าจ๊ะ พวกที่จับลอตเตอรี่
โอ้
แม่ตานีจะขอหัวหมูเก้าหัว เจ้าแม่ตานีว่าจะได้นะจ๊ะ มีคนได้
ครับผมเลยเอาเลยพี่เอาเลย เอาเลยครับเห็นไหม พี่น้อง
มีคนได้
พี่น้อง
ได้
พี่น้องเห็นกันชัดเจนไหม
หัวหมูเก้าหัวแล้วก็ขนมจีนด้วยนะจ๊ะ รางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ พวกที่จับลอตเตอรี่ ที่แม่ ตานี มาให้ร่างเขาจับ นะจ๊ะ
พี่น้องเนาะโชคๆมันๆครับผม เฮงๆปังๆไปด้วยกัน เนาะเห็นไหมพี่น้อง
ที่แคปหน้าจอท่านบนนอกครับเนาะ
เอามาให้แม่ตานีดูสิจ๊ะ
หัวว่างัน
ได้เอามาหรือเปล่า
ขันน้ำมนต์เลย
เออ
85ขันน้ำมนต์เลย
ที่ครับ ที่บ่เห็นชัดเนาะครับเนาะบาดนี้ชัดเจนนะครับที่ครับ
พี่น้องเนาะตาม
อันนั้นล่างเขาดูนะจ๊ะ เจ้าแม่ดู
70350นะครับเด้อ
เจ้าแม่ไม่ได้ดู
แล้วก็ฟังเจ้าแม่เว้านำนะครับ FC ครับ
นะจ๊ะ
เนาะครับเนาะว่า
อืม
ให้ปล่อยปลา 51ตัวนะครับเด้อ FC ครับให้ปล่อยปลา51ตัวได้ลอตเตอรี่นะครับเนาะ
ครับผม อ่า
ถ้าได้ ผู้ใดได้รางวัลหนึ่ง เจ้าแม่ก็ขอ
อ่า
หาลังครับพี่ครับ
อ่า
นะครับ
พี่น้องเนาะ
อย่าลืมนะครับเด้อแคปหน้าจอไว้ครับพี่ครับ
ทั้งบนทั้งล่าง ให้ตรงๆไม่ต้องกลับ
ตามที่เฮารอคอยนะครับเนาะ
มันจะออก
FC ครับ
บารมีจะเกิด
307 307จะกลับเนาะต้องกลับเลยเนาะ
ที่รถได้นะจ๊ะ
ครับเฮารอคอยนะครับมานานครับพี่ครับเม็ดเดียวครับพี่ครับทั้งบนทั้งล่างครับพี่ครับ
ทั้งสี่ตัวเลยจ้ะ
กลับเอา
โอ้ทั้งสี่ตัวเลย
เพื่อ30นี่มาได้เป็นไปได้เกินไอ้เขาตัดเอาตัว
4703 นะจ๊ะ
มันอยู่นั่นอยู่แล้ว ตัดเอา
4703
307 703ตัด
4703 4ตัวมาเลยครับพี่ครับ
ถ้าบารมีเกิดที่รถก็
ตัดเอารอด
เอาไปรดน้ำมนต์ก่อนนะจ๊ะ เลยทั้งสี่ตัว
แม่บนเด้อ
ครับ
ค่อยเราค่อยกลับนะจ๊ะ
เลขล่างก็หาตัวคือเพิ่น
ทะเบียนรถ
ไปตัวนี้ก็เป็น
ลงเลยได้ครับพี่ครับตั้งแต่คลิปแรกนะ
อ่า
เลขล่างมีเลข
ครับเด้อ
อืม
สองตัวมี 7 เลข 3
4703นะครับพี่ครับ ตั้งแต่คลิปแรกที่ลงไปนะครับเนาะคลิปแรก
เลขล่าง
เพิ่นบอกมาจากพุ่นแล้ว
แต่เพิ่นเขียนไว้
รดน้ำมนต์ก่อน
ผู้ใดไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ก็ได้นะครับพี่ครับ
ได้อยู่นะ
4703 ทะเบียนรถนะครับพี่ครับ4 ตัวครับพี่ครับ
แล้วเราก็ เอาดอกดาวเรืองดอกบัวประดับ
แต่ว่าลงไว้แต่คลิปแรกแล้วอันนี้คลิปนี้คือ
ตรงที่หน้ารถนะจ๊ะ
ปู่หลุบเพิ่นมาบอก 703ส่วนเจ้าแม่เพิ่นมาบอกสอยสุดามาบอก50ตัวเดียวครับพี่ครับ
ประดับให้สวย
แล้วก็เพิ่นบอกเพิ่นบอกกลับซ้ำนะครับไปพี่ครับ
ๆทำไมจะไม่ใช่เลยจ๊ะ
แคปหน้าจอไว้ครับพี่ครับ ใครว่าเสียงเพ่งเสียงหมอลำมันก็ดังเนาะครับเนาะ
บารมีสวยงามมากนะจ๊ะ
แต่ว่าทางแอดก็ ทีมงานก็เสี่ยงครับพี่ครับ เปิดให้ฟังเบิดให้เห็นเบิดนะครับเนาะพี่ครับ
ใครมาจะได้หมดทุกคนนะจ๊ะ
สาธุ
ไปมาอยู่นี่จะได้เบิดทุกคนนะครับ
อ่า
คันไปซื้อนะครับได้นะครับ
เออ
ผู้ใดบ่ซื้อก็บ่ได้เด้ครับพี่ครับ
เออ
ครับผม
อืม
เอาครับพี่ครับชมบรรยากาศนะครับเนาะ
อ่า
ได้เบิดทุกคนนะเนาะนี่เนาะเอาเบิ่งนะครับเด้อ
เอฟซีมันนั่งนะครับเออนั่งเข้า เออเดี๋ยวให้เรานั่งอยู่ นั่งท้าย
นั่งท้าย
รถนั่งท้ายรถ
โอ้เอาไปเลยครับปู
นั่งท้ายรถ
บอครับ ไปเอาไปเลยครับ ไปเลยครับ พี่น้องเนาะขอบารมี
ขอบารมีเจ้าแม่
ปู เจ้าแม่
เดี๋ยวเจ้าแม่เทพอักษรจะมาสะกดบารมีให้นะจ๊ะ
แม่สร้อยสุดาพี่ครับ ร่างทรงนะครับ เจ้าแม่ฮาเลนนะครับเนาะ
โอ้
เจ้าแม่ สร้อยสุดา ถวายเลยได้หรอ
โอ้
เรียกกัน ผมก็อยู่นี่ ไปนั่งหันเพิ่นก็บอกว่าผมอยู่ตัวเดียว
เจ้
เรียกฝันมุ่นกูนี่ก็เป็น
ได้อะไรเลยจ้า
307
เจ้าแม่ลงมายืนยันที่
อันนี้เจ้าแม่เทพอักษรนะจ๊ะ
จ่ายคนเดียวผมไม่ซื้อ
เจ้าแม่เทพอักษร
ตรงกับทะเบียนรถผมพอดี
เจ้
จะมาสะกดบารมีพวกเราไว้
โอ้
ผมเป็นเก่า
ก็ขอให้มั่น้ใจนี่ได้กันทุกคนนะจ๊ะ
โอ
จ้า มันทุกคนล่ะ
เจ้าแม่เทพอักษร มีหน้าที่สะกดอักษรที่เจ้าแม่สร้อยสุดาที่ปู่หลงเขียน
โอ้
สะกดไว้ให้ได้นะจ๊ะ ก็ขอให้ทุกคนได้นะจ๊ะ
เห็นแล้วอยู่บัดนี้
ใช่ บารมีบารมีที่นี่สวยงามไหมจ๊ะ
ว่าจำเพิ่น มัน
สวยงามก็ขอให้ได้19งวดเหมือนที่เจ้าแม่ตานีพูดนะจ๊ะ
โอ้สาธุ19งวด
ถ้าได้ก็ปล่อยปลา
อ่า
จ๊ะ ไม่เอาปลาตายนะจ๊ะเอาตัวเป็นๆแข็งแรงนะจ๊ะ
อื
ตัวเล็กๆแค่นี้นะจ๊ะ
ม อืม
ต้องทำตาม เราจะได้19งวดถ้าทำตาม
โอ้ ทำ
ถ้าได้บารมีตรงนี้
ใครทำตาม ปู่ย่าเพิ่นจะได้19งวดซ้อนเด้อพี่น้องเด้อ
จะเรียมทั้งบนทั้งล่างทั้งบนทั้งล่างไปเลยนะจ๊ะ
เนาะ อืม
ก็ขอให้ได้กันทุกคน เจ้าแม่เพอักษร สามารถสะกดอักษรได้ ถ้าได้รางวัลที่หนึ่งก็เหมือนที่ปู่ท่านพูดนั่นแหละจ้ะ ที่เจ้าไปบนรางวัลกับปู่ที่ล่างไปนะ ถ้าบารมีเกิดก็อย่าลืมคำพูดนะจ๊ะ
นะครับ
เจ้าต้องทำให้ดีๆนะจ๊ะ
อืม
เราไปบนบาน มันถึงเวลาที่เราจะได้นะจ๊ะ เราก็รับเอา ก็ขอให้สำเร็จนะจ๊ะ บารมีเกิด เรารอมานานแล้วนะจ๊ะ อันนี้ เรารอมาแล้ว ถ้าเรารับเอาแล้ว เราก็ได้แล้วก็ทำบุญนะจ๊ะ ที่เราไปบนบานที่ไหน ร่างเขาพาไป บนตรงไหนก็ให้เจ้า เอาร่างเขาพาไปแก้ให้นะจ๊ะ ถ้าเราได้ วันนี้นะจ๊ะ เราต้องไปนะจ๊ะ เราไม่ต้องอยู่นานสมมติว่าได้แล้วเราก็ไปที่องค์ท่านเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเจ้าแม่เทพอักษรจะกลับแล้วนะจ๊ะ
ม่วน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 
ขอให้ได้ คนละ19 งวดนะจ๊ะ
โอ้19 งวดพี่น้อง
ตรงๆไปเลย จ้ะ เดี๋ยวเจ้าแม่เทพอักษรจะภาวนาให้ได้รางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ
สาธุ
เจ้าแม่เทพอักษรรู้ว่ามีใครได้อยู่นะ
โอ
ที่ร่างเขาฝันนะจ๊ะ
้
ก็ขอให้ ปู่อมรินทร์จงมาช่วยให้ได้นะจ๊ะ
อืม
ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้หรอก
อืม
เดี๋ยวเจ้าแม่จะกลับแล้วนะจ๊ะ
เอาสาธุสาธุเจ้าแม่โอ้พี่น้อง19งวด19งวด
เห็นไปแล้ว
ไปแล้วพี่น้อง
ไปแล้วครับ
10เอาถ้าใครถูกด้วยพี่น้องเด้อทำตามสัญญา ปล่อยปลาดุก51ตัว เนาะ เพิ่นจะให้15โอ้19งวด เนาะ เจ้าแม่เพิ่นจะให้19งวดติดเด้อพี่น้องเด้อ
19 งวดนะครับ
อย่าลืมอย่าลืม
ที่ครับ รอไปงวดนี้นะครับเราไปหาเห็นแล้วครับ ไปหากับ
หน้ายายเขียวได้16
กระดาษที่ใส่เนาะแม่
หน้ายายเขียวหมองเขาไปเอา ได้16 งวด
อย่าไปครับ
ก็เลยมายิงกันใจได้
เอา
เขามายิงกันใจจะว่ามาแต่ใจมันยิงปืนขึ้น เขามาติด
อืม
เลยไม่ได้ เขามายิงกันใจจะว่ามายิงใส่คนอยู่ เพิ่นว่าสิให้ เพิ่นว่าจะให้20 กว่า
เอามาโซ่ได้แม่
โอ้โห
ย่านแต่ว่าไปแห้ง
โอ้
ครับ FC ครับ
มุเจ้าเขียนเอาโลดมุเจ้าเขียนเอาคือกัน
โอ้ โอ้ยพับแล้วแม่พับกลับบ้านอย่างเดียวเลย
เอ้ยแม่เดี๋ยวกลับบ้านอย่างเดียว
โอ้เจ้าแม่ถือ เอาไปไหน
เออ
ถือปะ
นะ
ยังเลยจ้ะ
ถือขึ้นได้ปะครับ
ถือโลดจ้ะ
โอ้เอาไว้สั่นก็ว่างไว้สั่นละ
ว่างหันกันเลยเนาะ ครับผม
เอาพี่น้องใครที่มีโชคได้พี่น้องเด้อ
ครับผม
ปล่อยปลาดุก
ครับปลาดุก51ตัว
51ตัว เนาะ
ปลาดุก51ตัวเป็นปริศนาธรรมบอกับโบหูนะครับ FC ครับ
ครับผม
ถ้าเป็นปริศนาธรรมครับ ปลา51
ปลา51ตัว
ครับผม
เนาะเพิ่นจะให้
เพิ่นให้19งวด
19งวดเนาะพี่น้องเนาะ
FC กดรอไว้ติดตามไว้ครับ FC ครับ เพราะว่า19งวดนะครับเนาะ ทางทีมงานก็จะมาติดตามให้ นะครับเนาะ ได้ชมบารมีเจ้าแม่ไปพร้อมกันแม่นแหละครับ
นั่น
FC ผมพิมพ์มาถือครับ
เอาพี่น้องเนาะ
พิมพ์มาถือนะครับเนาะ
อย่าลืมครับผม
เป็นปริศนาธรรมนะครับเนาะกาได้เนาะครับเนาะแต่ว่าตรงๆเนี่ยเพิ่นบอกก็ให้
เนาะ
กลับเด้
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ ตรงๆเลย นะครับเนาะ
เนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
เอาไปสั่นละพี่น้องเนาะ
เห็นว่า ครับผมค่ำคืนนี้ก็เห็นว่ามีโชคมีหมานกันทุกคนทุกคนนะครับเนาะ
ครับผม ขอให้เฮงขอให้ปังทุกคนครับผม
ขนาดเสียงดังปานนี้ก็ยังเสียงอยู่เลย
เพื่อ FC เด้
ครับเพื่อ FC ทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะ
เนาะ มีโชค